สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบาทนะครับผมวันนี้อยู่ในห้องของขำๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูคนป่าสร้างบ้านนะครับผมไม่ได้ทำมาเกือบสองเดือนนะครับตอนนี้เนี่ยหลายคนหลังไมค์มาแล้วว่าแบบพี่ไม่ทำคนป่าสร้างบ้านเลยเหรออะไรประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูคนป่าคนหนึ่งนะครับที่สร้างห้องนอนแบบ เหมือนกับมีเฟอร์นิเจอร์นะครับผมแล้วก็แบบมีสระว่ายน้ำที่ สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาเลยเว้ย
Really, nigga?
คือคนนี้สร้างสวยมากนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยไปดูด้วยกันนะครับว่าเขาจะสร้างสวยขนาดไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม let's go อ่าคนนี้ครับผมก็เป็นคนป่านะครับที่ดูเหมือนว่าเขาจะสร้างหลุมไว้แล้วนะครับผมปกติแล้วคนป่าที่เราดูเนี่ยก็คือแบบไม่มีอะไรเลยนะคนนี้คือแบบมาคนเดียวโดดๆแต่ดูเหมือนว่าจะขุดหลุมไว้บางส่วนแล้วนะครับผม แล้วก็เริ่มการขุดโดยการใช้ ใช้เสียมหรือว่าใช้จอบนะครับผมไม่ใช่จอบเรียกว่าเสียมนะครับผม ก็อ๋อเขาแบบขุดแบบ เป็นผนังซี่ๆแบบนี้นะครับผมเนี่ยแล้วก็ ขุดคนเดียวโหดๆเลยนะครับ ทำเป็นโค้งๆนะครับผม อ๋อและนี่ครับเขาขุดเป็นแบบเหมือนเสา อ๋อมีศิลปะนะปกติคนป่าไม่ได้สร้างอย่างนี้นะครับผมไม่ ไม่มีแบบมานั่งทำเสาอะไรแบบนี้ให้มันสวยๆนะครับ และนั่นตรงกลางคือ ยังไง อ๋อเป็นบัลลังก์ อ๋อดูครับเขาแบบว่าคนนี้เนี่ยเขาแบบ มีแบบเขาเรียกว่ามีศิลปะนะครับผมปกติคนป่าเขาจะแบบกูกูสร้างแค่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> นี่ก็สร้างเป็นบัลลังก์แบบนี้เลยนะครับผมอ่า จากนั้นเขาก็ เข้าไปขุด ในร่องแบบนี้นะครับผมขุดเพื่อยังไงวะ มีการเช็คนะครับผม อ๋อขุดให้มันทะลุต่อกันไปเรื่อยๆอ๋อโอเค เนี่ยแบบนี้เลยนะครับและจากนั้นเขาก็เริ่มทำการขุดอีกแล้วนะครับผม <laughs> ไม่เรียกว่าขุดหรอกเขาเรียกว่าเหลานะครับ อ๋อเหลาจนแบบ เป็นทรงอย่างนี้เลยเหรอ คิดดูคนป่าคนอื่นไม่มีอย่างนี้นะคือปกติก็คือแบบกูสร้างไม้กูเอาโคมมาโปะอะไรอย่างนี้นะครับคนนี้คือ เหลาอย่างเดียวเหลาขุด <laughs> จากนั้นเขาก็เริ่มขุดตรงพื้นดินนะครับ ไม่อยากจะเชื่อว่าคนคนเดียวจะขุดได้ขนาดนี้นะครับผมเฮ้ยขุดเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นี่ใช้แมคโครขุดหรือเปล่าโอ้ โห
Oh my god!
ทำไมมันถ้ามันดูแบบมันสมมาตรเหลือเกิน <laughs> โอ้โหดเกิน นี่เขาก็ขุดดูเหมือนว่าจะเป็นแบบ สระว่ายน้ำนะครับผมผมขอเดานะมันสระว่ายน้ำนะครับอ่าดูเหมือนว่าจะเสร็จแล้วนะครับผมแล้วเขาก็ เดินไปไหนเนี่ย เข้าป่าครับผม ดูเหมือนว่าเอาไหคู่ใจไปด้วยนะครับคนป่านี่ก็คือ มีไหอยู่แล้วนะครับผมเป็นไหคู่ใจนะครับ อ๋ออันนี้คือเอาไปเอาจอมปลวกนะครับผมผมรู้เลยทำอะไรนะครับทำปูนอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมเพราะว่าจอมปลวกผมดูมาหลายคลิปเป็นสิบยี่สิบคลิปแล้วนะครับเขาก็ใช้จอมปลวกในการทำปูนเป็นปูนเอามาฉาบอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าจอมปลวกมันทำได้นะครับนี่ครับเขาก็เอานี่ไงเห็นปะจะมีปลวกเดินอยู่บนพื้นเลยนะครับผมอ่าเขาก็ทุบให้มันละเอียดนะครับผม เอามาผสมนงผสมน้ำอะไรแล้วก็เอามาฉาบ นี่ครับแล้วเขาก็เอาน้ำมาเทใส่นะครับผมซึ่งเวลาจะทำสระว่ายน้ำเนี่ยมันก็ต้องฉาบพื้นให้มันแบบว่าเป็นปูนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะแบบน้ำสกปรกอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ไงเขาก็โอ้ใช้มือฉาบกันเลยทีเดียว
Really, nigga?
ปกติไม่ค่อยเห็นแบบว่าคนป่าใช้มือนะอาจจะใช้ไม้ช่วยนะครับนี่ฉาบเรียบขนาดนี้เลยเหรอด้วยมือนี่นะ ยอดฝีมือจริงๆคนนี้ <laughs> แล้วเขาก็ไปเอาอะไรเนี่ยโคลนดินแดงเหรอ อ๋อนี่ไงเขาก็เอาแบบดินแดงมา ตกแต่งสีสีประมาณนี้อ๋อ ใช้มือใช้มือทาสีเลยนะ คือแบบไม่มีอุปกรณ์เลยเลยคือมือล้วนๆนะครับผม โอ้โห เอาเรื่องไหมล่ะครับเพื่อนๆแล้วก็จากนั้นเนี่ยเขาเดินไป เด็ดใบไม้เลยทำอะไรอ่ะเด็ดใบไม้นะครับผม <laughs> ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเด็ดใบไม้ไปทำอะไรนะครับมีกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็เอาใบไม้ยัดใส่ในกระบอกไม้ไผ่ อ๋อผมคือผมเคยดูคนป่าคู่หนึ่งทำทำสีสีเขียว เออ <laughs> นี่ไงเขาแบบตำตำแบบว่าตำใบไม้อะแล้วก็ผสมน้ำนะครับ ให้แบบมันให้มันเละอะให้มันสีออกมานะครับผม เฮ้ยทำไมมันเป็นสีส้มอะ อ๋อใบไม้สีส้มอย่างนี้ป่ะ <laughs> ไอ้ทำไมมันเป็นสีส้มได้ล่ะเพื่อนมันเป็นสีเหลืองออกส้มๆเหลืองๆนะครับ และนี่ครับเขาก็เอาสีผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าเขาเอาสีฟ้ามาได้ยังไงนะครับผม เอ็งเอาใบไม้ไปตำทำไมออกมาเป็นสีนี้ แต่ไม่เป็นไรครับนี่เขาก็อ้อดูสวยขึ้นเยอะนะครับผมนี่เป็นไง ดูสวยขึ้นเยอะมากนะครับอ๋อโอเคนี่ก็แบบดูเป็นรูปเป็นร่างเลยนะนี่ก็คือแบบมีบัลลังก์นี่ครับผมมีเสามีสีนี่ครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมว่าเขาน่าจะแบบทาสีหมดเลย ดูดิคือแบบปกติสระว่ายน้ำมันไม่เป็นอย่างนี้นะคนป่าสร้างบ้านอ่ะเขาแค่แบบขุดหลุมเฉยๆแล้วก็เอามาฉาบปูนแล้วก็ใส่น้ำนะครับผม แล้วเขาก็เอาสีขาวมา ทาสี่เหลี่ยมเล็กๆสีขาวนี่ผมรู้ได้เอามาจากน้ำยางนะครับ สีฟ้าเอามาเป็น อ๋อทาสลับสีกันฮะ
Oh, hell no!
แบบนี้เลยเหรอ นี่มันทำไมมันเป็นสี่เหลี่ยมสมมาตรอย่างนั้นใช้มือทาจริงแบบนี้พี่ แต่โอ้โหสวยเลยผมบอกเลยว่าสวยโคตรนี่ดู โอ้โห เอาเรื่อง แล้วก็นี่ครับมีการเอาแบบ ต้นไม้มาไว้ในดินตกแต่งให้มันสวยงามนะครับผมโอ้โหดู นี่คือสระว่ายน้ำนะเพื่อนๆนี่แค่สระว่ายน้ำนะยังแบบยังไม่ได้สร้างห้องนอน อ่าจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเขาก็จะเริ่มตีเส้นด้านบนของสระว่ายน้ำนะครับผมโอ้โหเอาแล้วไงเพื่อนๆ บอกเลยว่าคนนี้นี่ ไม่ได้สร้างเก่งธรรมดานะมีแบบ ศิลปะด้วยนะครับผมนี่ครับเขาก็ขุดลึกนะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเอาแบบตีเส้นไว้เรียบร้อยเลยนะ คือเขาตีเส้นไว้ก็คงแบบว่า จะเอาบริเวณนั้นไปทำอะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้แหละนะครับผม นี่ก็ ขุดคนเดียว เงาเงาไม่มีเพื่อนนะครับ และนี่ก็อันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเตียงนะครับผม ดูยังไงก็เป็นเตียงนั่นแหละนะครับ นี่ก็ ขุดแบบ อ๋อนั่นคือหมอนนั่นคือหมอนนะ หมอน <laughs> อ๋อ ทำ ทำผ้าห่มได้เหรอ ผ้า ผ้าห่มเพื่อนๆแต่ห่มไม่ได้นะ <laughs> แต่คือขุดไว้ให้เป็นเป็นรูปเป็นร่างว่านั่นคือผ้าห่มนะครับผม หลังจากนั้นเขาก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับผม คือเอาจริง ไม่เคยเห็นคนป่าคนไหนขุดแบบนี้นะ <laughs> ปกติก็คือ เอาหลังคาเอาโคมมาโปะให้มันเป็นตึกเป็นบ้านนะครับผม อันนี้คือ โซฟา นี่คือโซฟาเพื่อนๆคนป่ามีโซฟา บ้าไปแล้ว นี่มีการเทสนั่งด้วยนะครับผม อ๋อ แล้วนี่คืออะไร อะไรเนี่ยอันนี้คือยังไงผมไม่เข้าใจทำไมดูแบบเป็นร่องๆมั่วๆจังเลยเมื่อกี้นะครับ อันนี้ ชั้นวางหนังสือ <laughs> ชั้นวางหนังสือเพื่อนๆ โอ้คนนี้เคยไปโรงแรมแน่นอน บอกเลยคนนี้เคยไปโรงแรม <laughs> โอเคจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะขุด ด้านบนของห้องนอนนะครับผม ขุดอีกอะดูเหมือนว่าขุดจะจะเหมือนว่าขุดแยกนะครับผมนี่ไงเขาก็ดูเหมือนว่าจะขุดแยกสร้างเป็นห้องใหม่อีกห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการตอกไม้ลงในดิน ดูเหมือนว่าจะสร้างโครงสร้างอะไรสักอย่างนะครับผม โอ้คนป่าคนนี้นี่ยอดฝีมือว่ะ อ๋อตีเป็น อ๋อตีเป็นแบบ ตีเส้นอะตีเป็นสมมาตรอ๋อแบบนี้นี่เองทำอะไรอะ สี่เหลี่ยมๆกลางห้อง อีหยังวะโอ้โหนี่ครับเราตัดฉากมาเร็วๆเลยนะนั่นก็คือ เป็นโต๊ะกินข้าวครับผม มีเก้าอี้ หลายตัวล้อมรอบโต๊ะนะอยู่ประมาณห้าตัวนะเก้าอี้ห้าหกตัวนะครับผม และนี่คือเขาต้องเขาก็ต้องขุดทะลุไปอีกห้องนึงอะดิ ยังไงอ๋อมีการแวะกินไก่ <laughs> หิวหิวนี่ครับเขาก็เริ่มขุดให้ห้องมันทะลุกันนะครับผมซึ่งมันก็ต้องทะลุอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายังไงไม่อย่างนั้นจะสร้างห้องแยกแล้วแบบจะขึ้นไปอีกอีกอีกห้องนึงปีนขึ้นไปข้างบนก็คงไม่ใช่นะครับ เขาก็สร้างห้องแยกนะครับผมนี่ให้แล้วก็ ทางเชื่อมให้มันทะลุกันเลยนะครับนี่สุดยอดไหมล่ะเพื่อนๆ เป็นห้องนอนแล้วก็เดินไปที่ห้องครัวได้เลยนี่ครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนว่าจะทำเป็นแกะสลักอะไรสักอย่างอ๋อ ทำประตูเหรอ ลายประตูเพื่อนๆ โอ้สุดยอดโอ้ผมบอกเลยคนนี้สุดยอดจริงๆมีการทำลายประตูนะครับแต่ประตูใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> ประตูนั่นก็คือดินอย่างนั้นแหละนะครับ แต่ก็คือแบบทำเป็นลายประตูไว้นะครับผมนี่เดินทะลุอะไรได้หมดเลยนะครับ อ๋อเขาก็แกะสลัก สลักเรียบร้อยเลยนะเป็นลายประตูสองห้องเลยนะครับผม โอเคจากนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนว่าจะหยิบไหไปนะครับผม คือผมคิดว่าเขาน่าจะ มาน้ำตกเนี่ยน่าจะเอาน้ำใส่ไห แล้วก็เดินไปใส่น้ำสระว่ายน้ำนะครับผม <laughs> นี่ยังไง อ๋อเขาทำรูไว้อ๋อ โอเคก็เหมือนกับว่าเป็นการถ่ายน้ำลงไปนะครับผม และนี่ครับน้ำเริ่มเต็ม เดี๋ยวนี่ไงเป็นห้องนอนนี่ครับผมห้องนอนเชื่อมกับสระนะครับ น้ำใส โคตร
Oh my God!
ผมบอกเลยปกติคนป่าคู่อื่นสร้างสระว่ายน้ำน้ำอย่างขุ่นนะครับผม ไอ้นี่คือน้ำอย่างใส มันใสขนาดนี้ได้ไงเนี่ย น้ำใสกว่าแถวบ้านผมอีกผมบอกเลยโอ้โหนี่ครับสวยงามแล้วก็มีการแบบว่าจุดไฟรอบๆรอพระอาทิตย์ตกดินนะครับผม นี่แล้วก็สร้างเสร็จแล้วก็ต้องกินนะครับอืม ไปย่างปลามานะครับผมโอ้โหชีวิตอย่างชิลเพื่อนๆ และนี่ครับดูเหมือนว่าคนป่าจะกินข้าวเสร็จแล้วนะครับผม ว่ายน้ำเล่นแต่ผมงงมากว่าน้ำเนี่ยอย่างใสเลยครับโอ้โหดู โอ้โหนี่ครับถือว่าเป็นคนป่าสร้างบ้านที่เป็นบ้านแบบไม่มีหลังคานะฝนตกนี่คือค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ สวยมากครับผม คือแบบมันมีทั้งห้องนอนมีเตียงนอนมีชั้นวางหนังสือนี่ครับผม มีโซฟา มีโต๊ะกินข้าวนะครับ แล้วก็มีเก้าอี้บัลลังก์นี่ไงโอ้โห นี่ดูเหมือนว่าว่ายน้ำเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะกลับไปที่ห้องนอนนะใช่ปะนี่มีโซฟา นั่งชิลๆบนโซฟาครับผม แต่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 เตียงเนี่ยผมบอกเลยว่าผมงงมากที่ว่า เขาสร้างผ้าห่มไหมนี่มีการดูหนังสือด้วยนะ อ๋อมีโคมไฟใต้มีมีโคมไฟข้างเตียงด้วยนะครับ แล้วก็มีหมอนนี่จะเข้านอน แต่ไม่มีหลังคานะครับผมยุงกัดตาย เอาเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับดูคนป่าคนเดียวเลยนะ สร้างสระว่ายน้ำสร้างห้องนอนที่แบบไม่เหมือนใครเลยนะครับผมปกติแล้วห้องนอนเงี้ยก็คือจะเป็นเตียงไม้ไผ่ไม่มีอะไรเลยนะครับ อันนี้คือมีโคมไฟมีโซฟา มีชั้นวางหนังสือนะครับ แล้วก็สระว่ายน้ำสวยมากสวยแบบไม่เคยเห็นคนไหนสร้างสวยขนาดนี้นะครับ แล้วก็น้ำสวยมากน้ำสีใสเลยนะครับผมถือว่าเป็น คนที่แบบสร้างโคตรเก่งนะครับ แล้วก็มีศิลปะในหัวนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าในการสำหรับคนป่านะครับ นานๆจะมาทีนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับในช่วงของคนป่านะครับ ยังไงก็ขำๆช่วงหน้าอยากให้ทำเรื่องอะไรคอมเมนต์บอกได้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ